ส่วนทางด้านเทศบาลนครยะลานะคะ ก็มีการส่งมอบชุดนักเรียนให้กับเด็กและก็ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยค่ะ ที่อาคารศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา ได้เป็นประธานในการมอบชุดนักเรียนแก่นักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครยะลาจำนวน สิบ แห่งด้วยกันโดยเป็นการมอบชุดนักเรียนพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านักเรียน กระเป๋าผ้าคลุมนะคะ ชุดลูกเสือ แล้วก็ยังมีชุดผ้านวมค่ะ ให้กับผู้ปกครองด้วย ซึ่งมีคณะของผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ อีกทั้งยังมีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนมาเข้าร่วมค่ะ สำหรับจังหวัดยะลานั้นก็ประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สร้างความเดือดร้อน สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สิน แล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ภายในเขตของเทศบาลนครยะลาเป็นอย่างมาก รวมไปถึงนักเรียนที่ยังคงศึกษาอยู่ในสถานศึกษานะคะ ก็ได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คนด้วยกัน ทั้งนี้ค่ะ ทางเทศบาลเองก็มีการสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ หลังจากที่น้ำลด โดยได้รับความช่วยเหลือแล้วก็บริจาคเงินจากผู้ที่มีจิตศรัทธาในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในครั้งนี้ค่ะ